อ่ะ กติกา กติกาเจ้าเคยเล่นบ่ บ่เคยดอก เพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งได้มา <laughs> เดี๋ยวเอามาท่ายเจ้ากติกามีอยู่ว่า ให้จับไม้ ได้สามเทื่อ แล้วก็ให้ ลูกศรมันกลับทาง ตอนนี้ลูกศรมันมาทางนี้มันบ่เออลูกศรมาทางนี้เนาะให้ลูกศรมันกลับไปทางพุ่นโดยจับไม้ได้สามเทื่อ
สามเที่ย
<laughs> เออ เอาเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งใส่ความคิดแหน่จักหน่อย
จับได้สามเที่ย
เออ จับได้สามเทื่อ ติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสามเที่ยได้ไง
เออสามเทื่อแล้วเนาะ เอาเจ้าเฮ็ดได้เอา ถ้าทำได้ให้ไปเลย
อ๋อ
อย่าฝ่าอ๋อแม่ล่ะ
จับตรงกลางเลยเด้อเลย
ก็บ่รู้แหละจับได้สามเทื่อ อ่ะสีนี้สีนี้ สีนี้สีนี้ อ่า
ดีดี มันอยู่ไล่ดีบ่
แมน ให้มันกลับสี่หัวไปทางนั้น
ดีดี ก็ดีดี ก็ดีดี
เอาไปอย่างเจ้าเคยเล่นเราตี เจ้าเคยเล่นเราตีเจ้าเคยได้
เอาของคือเทิงตัว
คอยนั่งคิดตั้งโดน
โอ้
คอยนั่งคิดตั้งโดน อีหยัง ไม่เอา
เอา
ห้าร้อย ได้ไปแล้วตี
เอาห้าร้อยไป
อีหยัง ป้า คนนั่งนั่งคิดตั้งโดน โอ้ยอีหยังอ่ะ
แค่ใหญ่ซื้อเวที บอกว่ากลับด้านไหม อยู่สี่บ่ ตอนแรกว่าจะเอา จะเอาจังสี่เบิ่งสี่
โอ้ยอีหยังน่ะ
สี่มันก็บ่ได้เห็นบ่
เออ
เอ๊ะก็ได้ตัวนี้สามด้าน
มันไม่ได้ดอกนะนะไม่ได้มันมันจับได้อันสามจับได้สามเทื่อ
โอ้ทางเก่า ทางเก่า เดี๋ยวอยู่สี่บ่
เออ
อยู่สี่บ่ สี่เอาซัวออกปุ๊บก็ใหญ่เบิ่งที่ มันก็ได้ตัวนี้ อยู่สี่บ่ตัวเก่าไหน นะ สี่เออ
โอ้ยอีหยังเร็วได้เร็วโพด นาซีแบบเออทำทานเล่นบ่ได้แน่ก็ได้ดอกอันนี้อีหยังหยิบไปแล้ว
เอาขึ้นได้ไหม
ไหนไปแล้ว
ห้าร้อยคุณไหม เอาแล้วแล้ว
ข้อยก็คิดว่าเจ้าสิเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เอาลงข้างล่างก็ได้เนี่ย เนี่ย
เออ มันไปทางไหนก็ได้เหมือนนั่นล่ะ
เนี่ย เนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงก็ซื้อ
โอ้ย อีหยังอ่ะ ไม่สนุกเลยอ่ะลุงอ่ะอุ้ย
มันสนุกจังไดได้ตั้งห้าร้อย เหี้ยห้าร้อย